สวัสดีมาขนเหล็กเหมือนเดิม เอาเหล็กแล้วก็เอาอิฐบล็อกไป มี เอฟ ซี ถามว่าเอ้าวันนั้นเห็นขนใส่กระบะไปแล้วนี่ อ่าบ้านหลังนี้นะทุกท่านมันเป็นบ้านหลังใหญ่นะทุกท่าน เอ่อเป็นบ้านหลังใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยอิฐบล็อกเนี่ย มันไม่พอนะวันนั้นผมขนไปใส่รถกระบะเนี่ยประมาณสักร้อยหกสิบนี่แหละ เออ ประมาณร้อยหกสิบ แล้วก็ขนไปก่อนหน้านั้นสี่สิบก้อนแล้วก็ขนไปเมื่อวานอีกสี่สิบก้อน นะครับโดยประมาณเมื่อวานน่าจะเกินสี่สิบก้อนเพราะบรรทุกยนต์โชคลงสุดเลย วันแรกเนี่ยผมบรรทุกโชคยังลงไม่สุด เมื่อวานเนี่ยลงสุดเลยนะ เออน่าจะเกินสี่สิบก้อนน่าจะประมาณห้าสิบก้อนเมื่อเมื่อวาน ผมก็ไม่ได้นับนะทุกท่าน เออ นั่นแหละไปนับเอาหน้างานนั่นแหละ อันนี้ก็มาเอาเหล็กก่อนนะ หนูอย่าขึ้นแล้วกันนะเอาขึ้นมาเร็วเร็วเร็วขึ้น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 เร็วเร็วเร็วขึ้นขึ้น ขึ้นไปนั่งข้างบน ขึ้นนั่งลงนั่ง เอานั่งลงมันเย็นตูดใช่ไหมนั่ง เอานั่งนั่งเออไม่ต้องง่วงนั่งลง นั่ง นั่งเดี๋ยวนี้ ลง อ่านั่งลงนั่งยังไงล่ะพ่อสอนนะเออ แบบนั้นแหละนั่งนอนนอนลง นอนยังไงอ่ะนอนอ่ะนอนอ่ะพ่อสอนนอนอ่ะ อืมมันไม่รู้จักนั่งไม่รู้จักนอนแล้วนอนลงนอน นอนลงยังไงนอนลงนะนอนลงอย่างนี้นอนอ่ะนอนลงอย่างนี้ นอนอ่ะนอนอย่างนี้เออ นั่นแหละเขาเรียกว่านอน แต่ว่ามันเย็นใช่ไหม โอ้มันเย็นนี่หว่ามันไม่อยากนอน หนูนอนหรือยังนี่ นะ ดูดิลงไปทุ่งนากับพ่อนี่ เลอะเทอะเปื้อนกันไปหมด <laughs> อืม อย่าหาวอย่าหาว หมาสามหาว นอนสบายเลยเหรอ ฮะ เดี๋ยวเอาขวดเก็บ ในโรงเก็บของก่อนทุกท่าน อันนี้เป็นขวดที่เรากินเมื่อวานนะกินน้ำ น้ำส้มไปแล้วก็ เครื่องดื่ม เราก็จะเก็บกลับมารวมกัน ไม่ต้องไปหนูนะ เอออยู่นี่แหละ ไม่ต้องไป สบายหมานะเกิดเป็นหมานะสบายงานการไม่ต้องทำลำแต่ติ๊กต็อก งานการไม่ทำลำแต่ติ๊กตอกตอกตอก วันนี้เบิกเหล็กไปเพิ่มนะทุกท่านเหล็กเมื่อวานที่เอาไป กล่องสามสองเส้นกล่องสอง สองเส้นเราใช้เกือบหมดแล้วพี่น้องเอ้ย เรายังเหลือที่ต้องกั้นห้องอีกนะฮะ อ่า ยังเหลือที่ต้องกั้นห้องอีก ไปไปไปลงลงไป ลงไปเร็ว ไปลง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  อ่าไป อันนี้ก็เบิกกองสาม นะแล้วก็ กองสองไปเหมือนเดิมพี่น้องเอ้ย คือเก้าพี่น้อง กองสามเอ้ยกองกองสามไปสองกองสองไปสอง มาไปอย่างละสอง เดี๋ยวเสร็จงานนี้ค่อยเสริมโชคนะทุกท่าน โชครถซาเล้งนี่ต้องเสริมแล้วล่ะเพราะว่าไม่เสริมไม่ได้มันบรรทุกหนักไม่ค่อยได้ อืม เดี๋ยวต้องเสริมโชคเสริมอะไรก็ว่ากันไป เวลาเราจะบรรทุกของเยอะๆมันจะได้ไปได้นะ เอาเหล็กไปสี่เส้นวันนี้ เดี๋ยวก็อิฐบล็อกไปอีก เหล็กไปสี่เส้นอิฐบล็อกไปเท่าไหร่ยังไม่รู้เดี๋ยวไปดู แต่ว่าจะไม่เอาโชคลงสุดเหมือนเมื่อวาน เหมือนเมื่อวานเนี่ยวิ่งวิ่งลำบากทุกท่าน อืมเดี๋ยวเอาเอาพอประมาณที่มันไปได้ ดีกว่า เออ เอาขนอิฐบล็อกกองนี้นะท่าน ทำไมไม่เอากองนู้นบ้างเนาะกองนี้เป็น อ่าเป็นบ้านของไอ้ตะนะท่าน มันใกล้จะหมดแล้ว มันใกล้จะเห็นรังหมาแล้ว อืม ไปเดี๋ยวขนเอาขึ้นพอประมาณ ไม่เอาเยอะนะท่านโอ้ยยังไม่ได้มัดเหล็กเลย เอาพอประมาณเนาะ เอาพอไปได้นะทุกท่านไม่ถึงขั้นว่าบรรทุกหนักเกิน เมื่อวานขึ้นเนินไม่ค่อยไหวเลย อัดเกิน สี่ หก แปด สิบ สิบสองสิบสี่ สิบหกสิบแปด ยี่สิบยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า สามสิบ เอาสี่สิบพอเนาะ พอไหม เดี๋ยวดูก่อน โช้ครถ เหลือพอให้ตกหลุมไหม เอาไปเท่านี้ก่อนนะทุกท่าน อืม เอาไปเท่านี้ก่อนแหละ เนาะ อย่าเพิ่งเอาไปเยอะก่อน เอาสี่สิบ เอ่อ เอาสามสิบห้าไป เออ เอาสามสิบห้าไป ทุกท่าน เอา เอาสามห้านะ อืม เอาสามห้าไป จบ อืม เอาสามสิบห้า สามสิบห้าก้อน พอโชกลงเกือบสุดแล้วพี่น้องเอ้ย เหลือไว้ตกหลุมนิดนึงก่อน โอเค เอาไปสามห้าก้อน โชกลงเกือบสุดนะ อ่า ดีกว่าเมื่อวาน เมื่อวานลงสุดนะนี่เกือบสุด เหลือให้ตกหลุมอยู่ประมาณเซนหนึ่ง เออ โอ้ ทำไมโชคมันอ่อนจังเลยเนาะ นี่โชคน่าจะแข็งกว่านี้นะจริงๆอืมเสริมโชคอีกสักคู่หนึ่งเนาะ พอดีเลย เสริมโชคอีกคู่หนึ่งแจ๋วเลยทุกท่านเลย โชคมันอ่อนเกิน เดี๋ยวค่อยเสริมเนาะ เดี๋ยวค่อยหาทางเสริม อิฐบล็อกก็เอาไปพอพอก่อวันนี้นะท่าน ไอ้ที่มันเหลืออยู่ก็เหลือนิดนึงก่อน่าจะหมดวันนี้นะ อันนี้ก็น่าจะไปเสริมพอดี ไม่ให้มันขาดช่วง ถ้าก่อสองคนอ่ะ มันหมดอยู่แล้วล่ะทุกท่าน วันละวันละร้อยสองร้อยก้อนอ่ะหมดอยู่แล้ว วันคนหนึ่งอ่ะ นี่ผมเอาไปแค่วันละสี่สิบเอง ยังไงมันก็ไม่พอ ทุกท่านเอ๋ย เอาเรียบร้อย เอาขึ้นของไว้รอนะ ท่านยังไม่ได้อาบน้ำกินข้าวนะ เออ เอาของมาขึ้นไว้รอ เพราะว่าเดี๋ยวเรา เอ่อ กินข้าวอาบน้ำเสร็จเราก็ไปเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลา นะครับ อ่ะ ส่วนถุงมือก็ประจำไว้นี่ก่อน เนาะ ฝากไว้เท่านี้ทุกท่าน สวัสดีครับ